เสียงไซเรนดังขึ้นกลางดึก พ่อแม่พี่น้องครับ ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่มันคือจุดเปลี่ยนของประเทศ เมื่อเวลาเที่ยงคืนตรง มีประกาศด่วนจากศูนย์กลางอำนาจ กฎอัยการศึกทั่วประเทศมีผลทันที ห้ามเปิดด่าน ห้ามเคลื่อนไหวกองกำลังโดยไม่ได้รับอนุญาต ใครฝ่าฝืน จัดการเด็ดขาด โอ้ย ฟังแล้วขนลุกเลยครับพี่น้อง เพราะนี่คือครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่คำว่า เด็ดขาดถูกพูดออกมาจากปากของผู้ถืออำนาจโดยไม่สั่นแม้แต่นิดเดียว แผ่นดินทั้งแผ่นเหมือนหยุดหายใจ ถนนใหญ่เงียบราวกับเมืองลับแล เสียงวิทยุทหารดังแทรกขึ้นกลางคืน ทุกหน่วยพร้อมปฏิบัติการปิดด่าน ไม่ให้ใครผ่าน ภาพจากจังหวัดชายแดนมีรถหุ้มเกราะจอดเรียงเป็นแถว เจ้าหน้าที่ตรวจทุกคัน รถบรรทุกยังต้องหยุดนิ่ง คนขับหลายรายถึงกับพูดออกมาว่า นี่มันของจริงแล้วว่ะพี่ คำถามใหญ่ลอยกลางอากาศ ใครกันแน่ที่สั่งฟ้าผ่าครั้งนี้ คือคำสั่งจากข้างบนจริงๆ หรือเป็นการเคลื่อนเงาที่วางแผนไว้นานแล้ว หลายแหล่งข่าวบอกตรงกัน ว่ามันไม่ใช่การยึดอำนาจธรรมดา แต่มันคือปฏิบัติการกวาดล้างคนทรยศ ฝ่ายข่าวกรองเผยว่า มีกลุ่มบุคคลระดับสูงเคลื่อนไหวผิดปกติในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา บางคนหนีออกนอกประเทศ บางคนหายไปจากเรดาร์ บางคนเงียบกริบแต่ข้างในระเบิดเต็มตัว ประชาชนบางส่วนกลัว แต่บางส่วนกลับรู้สึกโล่ง เหมือนแผ่นดินได้ถอนหายใจออกมา เพราะสิ่งที่ทุกคนรู้แต่ไม่พูด มันกำลังถูกเปิดโปงออกมาทีละชั้น พี่น้องครับ ต้องเข้าใจก่อนนะว่า กฎอัยการศึกไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใครอยากโชว์อำนาจ แต่มันคือเครื่องมือสุดท้ายของรัฐในการรีเซ็ตระบบที่เน่ามานาน เพราะเมื่อการเมืองถูกซื้อ ยุติธรรมถูกขยี้ ความจริงถูกปิด คนที่ถือปืนก็เหลือแค่สองทาง คือปกป้องหรือปล่อยให้ล่มจมไปต่อหน้า และคืนนี้เขาเลือกปกป้อง แต่คำถามคือปกป้องใคร ประชาชนหรืออำนาจ ชาติหรือเครือข่ายของตัวเอง หลายคนในโลกออนไลน์เริ่มตั้งข้อสงสัย มีเสียงลือว่า ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้จบที่กองทัพ แต่มันคือเงินทุนเงาและขบวนการทรยศระดับชาติ โอ้โห ถ้าจริงนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับพี่น้อง เพราะมันหมายถึงสงครามภายในรัฐแบบเงียบๆ ที่ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆ กลางดึกเมื่อคืน มีรายงานว่าหลายเมืองใหญ่ไฟดับพร้อมกันหลายจุด บางพื้นที่อินเทอร์เน็ตช้าผิดปกติ โทรศัพท์สัญญาณขาดหายไป นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอน มันคือการตัดสายข่าวของฝ่ายตรงข้าม เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลหลุดออกไป เช้าวันนี้ผู้ประกาศข่าวบางช่องยังไม่กล้าอ่านเต็มเสียง แต่ในโลกโซเชียลกลับลุกเป็นไฟ คลิปคนตะโกนว่า อย่าเปิดด่าน ถูกแชร์นับล้านครั้ง เสียงหนึ่งพูดไว้ได้แรงมากว่า ใครคิดทรยศแผ่นดินจะจัดการเอง โอ้ย ได้ฟังแล้วมันจี๊ดถึงใจครับ เพราะนี่แหละคือความรู้สึกจริงของคนธรรมดาที่ถูกหลอกซ้ำมานาน คืนนี้ประเทศไทยเข้าสู่ภาวะใหม่แล้ว ภาวะที่ความเงียบคืออำนาจ ภาวะที่ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตา และภาวะที่ใครไม่ชัดเจนจะถูกมองว่าอยู่ตรงข้าม คำถามสุดท้ายที่ต้องทิ้งไว้คืนนี้ก็คือ นี่คือการปลดปล่อยของชาติ หรือการเริ่มต้นยุคใหม่ของความกลัว เลือกเอาเองครับพี่น้อง เพราะพรุ่งนี้เช้าแผ่นดินอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
พ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากเมื่อคืนเสียงคำสั่งปิดด่านทั่วประเทศดังสนั่น วันนี้ประเทศเราตื่นขึ้นมาในเช้าที่ไม่มีใครแน่ใจว่าใครเป็นมิตร ใครเป็นศัตรู ข่าวร้อนที่สุดตอนนี้คือ การกวาดล้างภายในที่เริ่มขึ้นอย่างเงียบๆ แต่แรงสะเทือนถึงกระดูก มีรายงานจากหลายจังหวัดว่า มีการเข้าตรวจสอบค้นบ้านของเจ้าหน้าที่ระดับสูง บางคนถูกควบคุมตัวตั้งแต่ตี 5 บางหน่วยงานถูกสั่งล็อกระบบทันที คอมดับ เซิร์ฟเวอร์ปิด เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกดสวิตช์พร้อมกันทั่วประเทศ โอ้โห แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แล้วนะพี่น้อง ใครคือศัตรูในเงาที่ถูกหมายหัว ข้อมูลที่หลุดออกมาบอกว่า เป้าหมายไม่ใช่พวกประชาชนทั่วไป แต่คือกลุ่มอำนาจที่ทรยศต่อคำสาบานแห่งแผ่นดิน คนกลุ่มนี้ไม่ใช่คนเล็กๆ เป็นคนที่อยู่ในห้องประชุม อยู่ในระบบ อยู่ในตำแหน่งที่เคยสั่งคนได้เป็นพัน แต่ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในเกมใหญ่ที่ชื่อว่า การชำระชาติ เฮ้ย ฟังแล้วมันเหมือนหนัง แต่ดันเป็นของจริง มีเสียงจากในกองทัพพูดชัดว่า นี่ไม่ใช่รัฐประหาร แต่คือการฟื้นศักดิ์ศรีของกองทัพ คำพูดนั้นดังไปทั่วโซเชียล เหมือนประกาศลับจากใจทหารรุ่นใหม่ ที่เบื่อการถูกสั่งโดยคนขายชาติ ฝ่ายข่าวกรางรายงานอีกว่า มีกลุ่มทุนต่างชาติและนายหน้าอำนาจอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของขบวนการทรยศ บางคนโยงกับการฟอกเงิน บางคนโยงกับโครงการที่กินงบจนชาติแทบล้มละลาย แต่เมื่อถึงเวลาเปิดบัญชี ทุกคนกลับหาย เหมือนมีมือมืดปกป้องอยู่เบื้องหลัง พี่น้องครับ นี่คือช่วงเวลาที่แผ่นดินกำลังชำระหนี้กรรมของอำนาจ และผู้ที่เคยอยู่เหนือกฎหมายกำลังถูกลากลงมาสู่สนามที่ไม่มีใครหนีได้ มีรายงานลับออกมาว่าศัตรูในเงาถูกแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ 1. คือกลุ่มทรยศทางการเมืองที่ลอบส่งข้อมูลให้ต่างชาติ 2. คือกลุ่มในระบบราชการที่กินผลประโยชน์ร่วมกับทุนต่างประเทศ 3. คือกลุ่มในเงาที่ฝังตัวอยู่ในหน่วยมั่นคงเอง โอ้โห ฟังแล้วสะอึกเลยครับพี่น้อง แปลว่าในสนามนี้ไม่มีใครปลอดภัย เพราะศัตรูไม่อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในเครื่องแบบ อยู่ในโต๊ะประชุม อยู่ในเบื้องหลังของคำว่าเพื่อชาติ ประชาชนเริ่มแตกออกเป็นสองขั้ว ขั้วแรกบอกดีแล้ว ถึงเวลาต้องชำระ อีกขั้วบอกนี่คือการล่าแม่มดทางการเมือง แต่พี่น้องครับ ไม่ว่าฝั่งไหนจะพูดอะไร ตอนนี้ความจริงหนึ่งเดียวคือ แผ่นดินกำลังตื่นขึ้น สื่อบางสำนักถูกปิดชั่วคราว บางเพจถูกลบ ข่าวหลายชิ้นหายไปจากหน้าฟีดในไม่กี่นาที แต่เสียงของคนธรรมดายังดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงหนึ่งพูดไว้ชัดว่า เราถูกหลอกมานาน ถึงเวลาต้องแยกให้ชัด ใครอยู่กับชาติ ใครอยู่กับเงิน โอ้ย คำนี้มันแทงใจสุดๆ เพราะทุกวิกฤตของชาติ มันไม่ได้เกิดจากศัตรูต่างชาติ แต่มาจากคนในที่ขายวิญญาณให้ผลประโยชน์ คืนนี้จึงกลายเป็นคืนแห่งการเปิดบัญชี ไม่ใช่บัญชีเงิน แต่คือบัญชีความจงรักภักดี เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยถูกเรียกรายงานตัว เสียงประกาศผ่านคลื่นสื่อสาร ดังว่าทุกนายต้องเลือกข้าง คำว่ากลางไม่มีอีกแล้วในสนามนี้ พี่น้องครับ อย่าคิดว่านี่คือเรื่องไกลตัว เพราะสงครามเงานี้ไม่ได้เกิดในสภา แต่มันเกิดในทุกครอบครัว ในร้านกาแฟ ในไลน์กลุ่ม ในวงสนทนา ทุกคนกำลังถามคำถามเดียวกันคือ ใครคือคนทรยศ และนั่นแหละครับ คือคำถามที่ทั้งประเทศกำลังหาคำตอบ เพราะถ้าเราไม่แยกให้ชัด วันนี้ศัตรูในเงาอาจจะอยู่ข้างโต๊ะเราก็ได้
พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่า กลิ่นมันแรง แรงจนลมหายใจของประเทศทั้งประเทศมันอุ่นขึ้นเหมือนมีไฟอยู่ใต้พื้นแผ่นดิน เมื่อคืนหลังคำสั่งกวาดล้างชุดใหญ่ถูกปล่อยออกมา มีคนระดับใหญ่ถูกควบคุมตัวเพิ่มอีกหลายราย ชื่อที่โผล่มาแค่ได้ยินก็อึ้ง บางคนเคยเดินในทำเนียบ บางคนเคยนั่งหัวโต๊ะในสภา แต่ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในปฏิบัติการชำระชาติ โอ้ย เรื่องนี้มันไม่ธรรมดาแน่นอนครับพี่น้อง คำถามที่ทุกคนเริ่มกระซิบกันคือ แผ่นดินกำลังทำอะไรอยู่ คำตอบง่ายๆคือ แผ่นดินกำลังล้างแค้น ไม่ใช่แค้นส่วนตัวนะพี่น้อง แต่แค้นที่ถูกสะสมมานาน จากการถูกโกง ถูกหลอก ถูกเหยียบหัว ประชาชนตัวเล็กๆ ต้องจ่ายภาษีให้คนโกงนั่งกินบนหัว แต่วันนี้ไพ่ทุกใบถูกพลิกกลางโต๊ะ คนที่เคยหัวเราะเยาะประชาชน ตอนนี้ไม่มีที่ซ่อนแล้ว มีรายงานว่าศูนย์บัญชาการกลางออกบัญชีดำลับ รายชื่อคนที่ถูกหมายให้สอบสวน มีทั้งนักการเมือง ข้าราชการระดับสูง นายทุนใหญ่ และแม้แต่เจ้าหน้าที่บางหน่วยที่เคยรับเงินสกปรก ฟังแล้วขนลุกเลยครับ นี่มันไม่ใช่การตรวจสอบธรรมดา แต่มันคือพิธีกรรมแห่งการชำระแผ่นดิน หลายคนถามว่าทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้ ผมจะบอกให้ตรงๆ เพราะแผ่นดินมันอดกลั้นมานาน ทุกครั้งที่มีการโกง คนตัวเล็กต้องยอม ทุกครั้งที่มีข่าวคดีใหญ่ มันก็จบแบบเดิม แต่ครั้งนี้มันไม่จบ เพราะคนสั่งชำระไม่ใช่รัฐบาล แต่คือพลังแผ่นดินที่เบื่อจะทน เมื่อคืนเสียงปืนดังในบางพื้นที่ มีรายงานปะทะระหว่างหน่วยพิเศษกับกลุ่มคุ้มกันของนักการเมืองใหญ่ โอ้ย นี่มันยิ่งกว่าภาพยนตร์ เสียงปืน 5 วินาที แต่สะเทือนทั้งประเทศ คลิปที่หลุดออกมาถูกแชร์ว่อน พร้อมข้อความว่า ถึงเวลาชำระจริงๆ แล้ว ฝ่ายความมั่นคงประกาศกลางดึก ขอให้ประชาชนอยู่นิ่ง ห้ามออกจากบ้านในเขตควบคุม เพราะการปฏิบัติการยังไม่จบ อ้าว พอได้ยินแบบนี้พี่น้องทั้งประเทศก็เงียบกริบ ทุกคนจับมือถือแน่น รอข่าวอัปเดต แต่แทนที่จะกลัว บางคนกลับพูดว่า ทำไปเลยพี่ ถึงเวลาจัดการจริงๆ แล้ว ผมฟังแล้วใจสั่นเลยครับ เพราะนี่แหละคือเสียงของแผ่นดิน เสียงที่ไม่ใช่คำสั่ง แต่คือแรงศรัทธา ประชาชนพร้อมเห็นการชำระ แม้ต้องแลกด้วยความปวดร้าว นักวิชาการบางคนบอกว่า นี่คือการล้างแค้นของระบบ แต่ผมว่าไม่ใช่ มันคือการคืนสมดุล เพราะเมื่อพลังมืดสะสมมานาน ระบบจะต้องระเบิดตัวเองเพื่อเริ่มต้นใหม่ พี่น้องครับ ประเทศเราอยู่ในจุดเปลี่ยนที่ไม่มีทางถอย ถ้าไม่เดินหน้าชำระวันนี้ เราจะไม่มีวันมีพรุ่งนี้ เพราะแผ่นดินจะไม่ยอมให้อำนาจสกปรกกลับมานั่งหัวโต๊ะอีก ตอนนี้มีคำพูดหนึ่งที่แชร์กันในทุกช่องทาง อย่าเพิ่งกลัวความโกลาหล เพราะมันคือราคาของความยุติธรรม โอ้ย ฟังแล้วมันแทงใจสุดๆ ใช่ครับ ความยุติธรรมไม่เคยมาแบบนุ่มนวล มันต้องแลกด้วยการเปิดแผล เปิดความจริง และเผชิญหน้ากับความเน่าใน คืนนี้แผ่นดินกำลังพูดผ่านเสียงปืน เสียงสั่ง และเสียงเงียบของผู้คน เสียงเงียบแบบนี้มันไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือการรอฟังผลของการล้างแค้นครั้งประวัติศาสตร์ ผมอยากบอกทุกคนไว้ตรงนี้ อย่ามองว่ามันคือจุดสด เพราะในทุกการล้างแค้นของแผ่นดิน มันจะมีการเกิดใหม่เสมอ ความจริงกำลังโผล่พ้นน้ำ และเมื่อมันขึ้นมาเต็มตัว ไม่มีใครปิดได้อีก นี่คือเงื่อนไขแห่งการชำระ และใครที่อยู่ผิดข้างจะถูกกลืนโดยแผ่นดินเอง
พ่อแม่พี่น้องครับ หลังเสียงปืนเมื่อคืน แผ่นดินเงียบสนิท เช้านี้ไม่มีเสียงไซเรน ไม่มีเสียงรถหุ้มเกราะ มีแต่เสียงลมหายใจของผู้คน ที่ยังไม่แน่ใจว่า เรารอดแล้ว หรือยังอยู่ในสมรภูมิ ท้องฟ้าเช้านี้มันแปลกจริงๆ สีเทาหนาเหมือนควันจากอดีตที่ยังไม่ยอมจาง แต่พี่น้องครับ ทุกการปะทะ ทุกความวุ่นวายเมื่อคืน มันได้พาเรามาถึงรุ่งอรุณแห่งความจริง เมื่อคืนมีรายงานว่าการจับกลุ่มล้างบางกลุ่มสุดท้ายเสร็จสิ้น ผู้นำหน่วยข่าวประกาศกลางคลื่นว่า แผ่นดินกลับมาสงบอีกครั้ง ผู้ที่ยังภักดีจงยืนอยู่ ผู้ทรยศจงหายไป โอ้โห ประโยคนี้สะเทือนใจทั้งประเทศ เพราะมันคือเส้นแบ่งชัดๆ ระหว่างผู้ยืนกับชาติกับผู้ขายชาติ พี่น้องครับ ตอนนี้ไม่ใช่แค่กฎอัยการศึกอีกต่อไป แต่มันคือกฎของแผ่นดิน ใครภักดี ความจริงจะปกป้อง ใครทรยศ ความเงียบจะกลืนกิน มีรายงานว่าหลายพื้นที่เริ่มกลับมามีไฟฟ้า แต่สัญญาณโทรศัพท์ยังถูกควบคุม สื่อหลักบางช่องเปิดออกอากาศอีกครั้ง ผู้ประกาศพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า เราผ่านคืนแห่งความมืดมาได้ เพราะคนไทยไม่หันปืนใส่กัน โอ้ย คำนี้มันจุกนะครับ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราถูกแบ่ง ถูกปั่น ถูกหลอกให้เกลียดกัน แต่คืนที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่า ไม่มีใครรอดได้โดยการหนี มีแต่คนที่ยืนอยู่กับความจริงเท่านั้นที่อยู่รอด หน่วยข่าวภาคสนามรายงานว่าหลังปฏิบัติการชำระเสร็จ มีการเชิญผู้นำท้องถิ่นทั่วประเทศเข้าร่วมปฏิญญาแห่งความภักดี ขบวนรถยาวเหยียดมุ่งหน้าเข้าสู่ศูนย์กลาง ทหารยืนเรียงหน้ากระดาน เด็กนักเรียนโบกธงชาติ เสียงเพลงปลุกใจดังขึ้นเหมือนคืนวันชาติ แต่คราวนี้ไม่มีพิธี ไม่มีบทซ้อม มันคือของจริง พ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้โลกกำลังจับตาไทย ต่างประเทศเริ่มถามว่า นี่คือการยึดอำนาจหรือการฟื้นชาติ แต่สำหรับคนไทยหลายล้านคนคำตอบมันชัดอยู่ในใจ นี่คือการคืนอำนาจให้แผ่นดิน โอ้ย ฟังแล้วขนลุก เพราะตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ชาติเราถูกบิดเบือนโดยคนไม่กี่คน แต่คืนนี้แผ่นดินบอกชัดว่า พอแล้ว
เศรษฐกิจอาจชะงัก สังคมอาจกลัว แต่สิ่งที่กลับมาคือศักดิ์ศรีของชาติ เสียงคนในตลาดพูดกันว่า ขอให้มันจริงเถอะ ขอให้มันไม่หลอกอีก นั่นแหละครับคือหัวใจของประชาชนตัวจริง เราไม่ได้อยากเห็นใครล้ม แต่อยากเห็นแผ่นดินยืน ข่าวลับจากในกองบัญชาการบอกว่า หลังปิดปฏิบัติการจะมียุทธศาสตร์ฟื้นฟู เพื่อสร้างโครงสร้างใหม่ที่ไม่ให้คนโกงขึ้นมาได้อีก ระบบเดิมถูกปิด รีเซ็ตข้อมูลภายใน 72 ชั่วโมง ทุกหน่วยต้องยืนยันตัวตนใหม่ ภายใต้รหัสเดียวกัน เพื่อแผ่นดิน โอ้โห ฟังดูเหมือนรีเซ็ตชาติจริง ๆ พี่น้อง บางคนเรียกมันว่า รัฐประหารแห่งจิตวิญญาณ เพราะไม่ใช่แค่เปลี่ยนผู้นำ แต่เปลี่ยนจิตสำนึกของคนทั้งประเทศ คืนนี้ผมอยากพูดกับทุกคนจากใจ เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่รู้แน่คือ เราได้เห็นพลังของประชาชนที่ไม่ยอมก้มหัว เรากำลังเห็นแผ่นดินยืนขึ้นอีกครั้ง หลังจากถูกกดมานาน อย่าปล่อยให้รุ่งอรุณนี้สูญเปล่า อย่ากลับไปนอนต่อในความสบายของความลืม เพราะถ้าเราไม่จำ มันจะกลับมาอีก จบคืนนี้ผมอยากฝากคำเดียว ผู้ภักดีไม่ต้องพูดเยอะ แผ่นดินจะรู้เอง และสำหรับคนที่ยังคิดทรยศ จำไว้ให้ดี ครั้งนี้แผ่นดินไม่เตือนสองรอบ